ร้อนๆเย็นๆเนาะ แซ่บมาก อ๋อ แล้วกระดูกหมู สวัสดีค่ะ มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวในสิพามากินตำซั่วปีโป้เด้อจ้ะพี่น้อง ใส่กระดูกหมูแล้วก็เส้นแก้วเด้อจ้ะพี่น้อง ผักกาดดองเฮาพี่น้อง มา มา มาแซ่บนำกัน ผักเฮาก็มีผักสลัดเด้อจ้ะพี่น้อง มา มากับน้องชายคือเก่า เอาเลยค่ะ
มาพี่น้อง
เมนูแปลก
ไม่เคยกินเลย ครั้งแรก ครั้งแรก นี่ ครับพี่น้อง ตำปีโป้
ตำซั่วปีโป้ค่ะ แบบร้อนๆเย็นๆเนาะ หอม หอมมาก
แซ่บเว้ย
แซ่บ หอมเลย แซ่บมาก
ครบเมนูเลยพี่น้อง
แซ่บมาก แบบมันเย็นๆ หวานๆ นุ่มๆ เนาะ อร่อยมาก หอม ผักเผ็ด หอม เป็นไง เข้ากันปะ เวลาเฮาเผ็ด เฮากินนี่เข้าไป แซ่บ น้องชายบอกบ่เคยกินพี่น้อง แซ่บ บอกเลย
บะ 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 บะ
อ๋อ หวานเย็น
หวานเย็นกรอบกรอบ
แล้วกระดูกหมู แซ่บเลยพี่น้อง โอ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแซ่บ
ใส่เผ็ดเนาะ
แบบอันนี้ก็เผ็ด อันนี้ก็หวานหอมเย็น เส้นก็นุบๆ ดีเนาะ
แซ่บว่ะ
แซ่บบ่ <laughs> เออ แซ่บ โอ้ คนไทยก็ได้ กินหลายๆ แน่จ้ะ เส้น เส้นมันคักเด้อ เหมือนเส้นข้าวเปียก แล้วก็กินนี่เข้าไป บอกเลยว่าแซ่บ
ข้าเจ้าได้กินเข้าไปลืมพ่อลืมแม่เลยเนี่ย
บ่ลืม
ปีโป้สีแดง
เอาแล้วกระดูกหมู แล้วกระเทียมโทน ยมยม โอ้ย กินข้าวตาได้ ให้น้องชายชิม
ยุงก็หลายวะ
เอาหมด เอาหมด
มันมีเฮากระโบงอันนี้นะ ล้นล้นล้นมาอยู่
เอาพี่น้อง กลับไปอันเล่มหลังไมค์เด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวในแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เอา กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ